สวัสดีครับผมพบกับผมกับช่องคมนะเกษตรท้องถิ่นครับสำหรับคลิปนี้ครับพาพี่น้องไปเรียนรู้การซื้อการขายแล้วก็นำเข้าสายพันธุ์แพะกับการเฮ็ดคอกสำหรับมือใหม่ครับผมติดตามรับชมในฟาร์มนำกันเลยครับผม
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มายืนอยู่ครับเจคิติมาเฮาฟาร์มโพดดีเนาะพี่เนาะมื้อนี้เปิดการขายครับให้พี่น้องเกษตรกรในเบิ่งว่าเงินประมาณซ้ำนี้เนาะมือใหม่ๆสาสามารถซื้อแพะได้ยักโตนะครับเพิ่นก็เริ่มลำเลียงลงแล้วครับเดี๋ยวจะสิสอบถามเรื่องราคาครับให้พี่เพิ่นเอาแพะลงจากฟาร์มกัน อ่าผู้ซื้อกับแม่น้องคิมล่ะครับมื้อนี้ที่เพิ่นมาเห็นมาถ่ายทำน้ำผมบ่อยๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อยากได้สายพันธุ์ไป เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ล่ะครับมื้อนี้สิได้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องการซื้อแพะเนาะพี่เนาะ ซื้อขายราคาประมาณนี้เกษตรกรสามารถจับต้องได้บ่นะครับ ราคาประมาณนี้ ซึ่งในฟาร์มพี่เพิ่นก็มีให้เลือกทุกไส้ที่พี่น้องเห็นในคลิปเนาะที่ผมแนะนำไปแล้วเนาะครับเนาะนี่แหละ แล้วก็ที่ให้ อ่านายชิมกับพี่เพิ่นละแนะนำเกษตรกรมือใหม่ๆเนาะครับเนาะ อ่าแล้วครับกำลังลำลำเลียง นำลงมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เขาขายออกจากตัวครับเจง เขาขายแพะเขาออกจากตัว
หนึ่งสอง
อ่าเพิ่นเช็คก่อนครับกำลังเช็ค
สามสี่ห้าหกหกโตค่ะ
หกตัวเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ เป็นสายพันธุ์บ่อนะครับเลือดเลือดสูงอยู่ครับผม
ค่ะ
ซึ่งสายพันธุ์บ่อนี่ดีบ่ครับเกษตรกรเขานำไปเลี้ยงดีบ่
ดีค่ะเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
เนาะ
ค่ะขายแล้วก็จะแบบบ่บ่มีตำหนิแล้วก็
อ๋อ
เอ่อบ่มีอ่าอ่าคำที่แบบว่าเออนู่นนั่นนี่หรือเตี้ยไปสูงไปเพราะว่าบ่อเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของแพะค่ะ
ครับผม อืม ครับครับครับ
เรื่องของเนื้อเรื่องของการดูแล อ่าสุขภาพของเขาก็จะง่ายค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วถ้าอันนี้ก็คือแม่พันธุ์ที่เรา ขายออกไปมื้อนี้ค่ะเป็นแม่พันธุ์ลูกผสมด้วยการดูแลก็ง่ายทนแดดทนฝนนำค่ะบ่ป่วยเป็นโรคค่ะ
ครับผมครับผม อืมครับ
มื้อนี้น้องเพิ่นจะมาจัดไปหกหกโตค่ะแม่ลูกก็มีค่ะแม่ลูกมาด้วยกัน
ครับ อืม
ลูกกำลังกะสิหย่านมแต่ลูกก็งามงามค่ะ
ครับผมครับผม ครับผม สวยๆทุกตัวครับราคานี่ราคาเพิ่น
ใช่
เขาเปิดขายไปมือราคาเท่าไหร่ครับหกตัวนะครับ
เปิดขายยังยังแม่นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ อ่าเราเปิดขายอยู่ที่ สี่พันสี่พันบาท
สี่พัน
นั่นก็สี่พันบาทจ้ะ
อื ม เป็นเป็นตัวแม่นะครับเนาะ
สี่พัน แม่จ้ะ
ติดติดลูกไปนำบ่ครับนี่
แม่ ตัวนี้ทับแล้วค่ะนี่แถมแถม้ให้ทับแล้ว
โอ สี่พันนี่ผมถือว่าบ่แพงนะพี่น้องเลยเพราะว่าแพะ บางฟาร์มเนาะครับเนาะครับก็ก็บ่ได้อ้างอิงไปหมายความว่าสาราคานี่เนาะครับ เพราะว่าผมบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการซื้อขายเนาะผมเป็นคนนำเสนอให้เกษตรกรเขาได้
แล้ว ค่ะ
ได้เรียนรู้การเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บางมาถ้าบางฟาร์มอาจจะบ่ได้ราคา สี่พัน อาจจะบ่ได้ครับถ้าตัวประมาณเนาะ
ค่ะ
แถมลูกในท้องไปนำนะครับเด้อ
แม่นค่ะด้านนั้นค่ะตัวสองแม่ลูกค่ะ แม่สองแม่ลูกนี้หกพันห้าค่ะ
โอ
ใน้ราคาสวยงาม
นี่ชุดโปรนี่คุ้มนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นเป็นแม่นี่ลูกลูกเพื่อนได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะลูกนี่สวยมากเพราะว่าตัวเพิ่นจะใหญ่ค่ะ
ครับผมครับผม
คอเพิ่นจะสวยทรงสวยแม่เพิ่นนี่สามารถไปสมได้อีกค่ะเพราะว่าท้องเขาว่างแล้วค่ะหกพันห้าโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โอ้คุ้ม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 สุดยอดครับคุ้ม
ค่ะ
ซึ่งผู้ซื้อกับแม่น้องคิมแหละครับมื้อนี้เพิ่นอยากเอาไปขยายพันธุ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือใครสนใจอยากติดตามผลงานต่อไปหาน้องคิมก็จังคอยไปคุยกันอยู่เนาะครับเนาะเรื่องซื้อขายเพราะว่าผมเป็นผู้นำเสนออาชีพให้เห็นว่าเจ้เพิ่นเลี้ยงมานี่มันส่งผลจริงบ่เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้ขายจังซี่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
เรื่อยๆค่ะมีเกษตรกรมาซื้ออยู่ประมาณสองสามโตค่ะ
คน อ๋อนี่กินแล้วครับใบใบ
สวยค่ะตัวนี้สวย
ใบไม้นี่เป็นที่โปรดปรานนะครับกินเพื่อนครับผม
กินได้ทุกอย่าง
หกพันห้าโอ้สุดยอดครับ
ห้าค่ะคุ้มค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
มาก แม่เขานี่เขากับไปขุนขุนโค้งถึงมากๆแล้วก็เอาพอพันธุ์มันไปลงเอาเหลือพอพันธุ์สวยๆค่ะ
อ๋อ เอาชิมยังจะหน่อยดูชิม เอาซื้อมันเท่าไหร่กับมือนี่
แต่ร่วมเบิดบ่
ชุดนี่อ่า
ร่วมเบิดแม่ลูกนี่ หกพันห้า สามตัวหนึ่งนี่ ต่อกันได้อยู่หมื่นหนึ่งเนาะพี่
ค่ะ
สามตัวแล้วก็รวมอีกตัวหนึ่ง
อ่า
อือฮึ
กลับกันลงมาเนาะครับเนาะ
อีก อีกสักตัวหนึ่ง ตีสามพันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ประมาณ หมื่นแปดพันห้า
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ครับ
โอ้ได้แพ้ไปแจ็คตัวนี่หกบอกได้เท่าไหร่ก่อน
หกครับ
โอ้คุ้มนะครับ
คุ้มคุ้มค่ะ อันนี้ก็สวยไปเป็นพ่อพันธุ์ได้อีก
เอา เงินบ่ถึงสองหมื่นพี่น้องคิดเบิ่งครับ
เปิดฟาร์มเลยเลยค่ะ
เปิดฟาร์มไปเลยครับเปิดฟาร์มไปเลยนี่แหละครับ
ค่ะตอนนั้นทับไปแล้วได้ประมาณห้าเดือนกับคลอดแล้วค่ะ
ซึ่งน้องอ้อพุ่นที่มันกำลังเอาลงมาตัวนี้ยิ่งสวยครับนี่ มึงครับต้นโตมันดีมากเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ
หกตัว
ค่ะหกตัว
สวยๆครับเลือดเลือดสูงอยู่ครับเลือดสูงอยู่
ค่ะนั่นก็งามค่ะแม่ใหญ่
แมนครับผม
ได้ลูกก็อาจจะแบบว่าถ้าเขาส่งเขาสวยแล้วลูกเขาก็อาจจะแบบ ได้ได้หลายโตนะคะ
อ่า
ตัวนี้ผ่านการมีลูกมาแล้ว ก็คือหมายความว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันจะบ่เป็นหมันแน่นอนค่ะ
เนาะ หลักการดูแลลูกเพิ่นก็จะเอาเป็นนะครับเนาะ
คุ้มค่ะตัวนี้ซีซีพันนี่
พวก พวกที่เคย ผ่านการไม่รู้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
ชุดโปรโมชั่นได้หกตัวพี่น้องเอ้ยเปิดฟาร์มได้เลยครับ
ตัวนี้สวยสวยมากๆเลยทับเรียบร้อยค่ะตัวนี้
ซึ่งไอ้ ลงเลื่อนเดี๋ยวกลับไปฮอดผลจะให้น้องชิมเพิ่นแนะนำนำเนาะชิมเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็เห็นจาก อ่าฟาร์มบนนี้เพิ่น เจียจิตมาเพิ่นแนะนำไปหลายคลิปแล้วครับเนาะลงเลื่อนครับ พี่น้องก็แชร์เดี๋ยวจังไปเบิ่งครับว่ามีฟาร์มมีคอกซำใดยังสิสามารถ อ่าสามารถเลี้ยงแพะได้จริงบ่นะครับ เพราะน้องคิมเพิ่นก็มีคอกประจำของเพิ่นอยู่แล้วเนาะคอกเก่า เอาเขาจะนำเลี้ยงไปขึ้นรถแล้วครับผม ตามครับผม โอ้หกตัวพี่น้อง <laughs> เงินพอถึงสองหมื่นครับผม ตามครับผม จัดทรงจัดทรงครับผม ซึ่งมือนี้พวกผมกับ ครับน้องคิมกับนำรถมาเองเลยแหละครับ ใกล้ถนนระวังรถนิดน้อยครับรถเขาบ่ถอยครับพี่บ่คิม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไว้รถของพี่นะ
มันจะได้ง่ายขึ้นง่ายเนาะครับเนาะลำเลียง ซื้อขายกันจริงนะครับเด้อนี่พี่กัด มันกลางไงเนาะครับเนาะ
มันมันโคกลาง
โอ้ผมมาหลายเที่ยวยัง
โคกลางอำเภออำเภอข้ามกันแก้ว
เอาพี่รถครับพี่
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวได้ครับ
โคกกลางเพื่อคำเกี่ยวเอาขึ้นเลยครับขึ้นเลย จะได้กลับสู่พุ่นแล้วครับยโสธรหมดแล้วครับบ้าน บ้านโคกกลาง อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับเนาะ จังหวัดยโสธรอาจจะมืดได้พี่น้องยอดเสียงแค่หน่อยครับขออภัยครับผม นี่แหละครับน้องคิมกันอีก นำรถมาเองครับ จัดทรงจัดทรงครับ อ่าด้านจะแกล้งนะครับตัวนะครับเรื่องอาจจะย้อนแสงมาเลยครับ เห็นลำเลียงขึ้นแล้วครับ ยังยังเหลืออยู่แม่นบ่เก้ในฟาร์มเฮา
เหลือค่ะเหลือเยอะค่ะ
เหลือเนาะเกษตรกรผู้ใดเบิ่งคลิปผมอยู่สนใจมาได้เนาะครับเนาะคงราคามายังยังคอยมา สืบมาสอบถามกันเอา
ค่ะ
เดี๋ยวจะติดเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับ ท้ายๆเนาะ เบอร์โทรก็จะติดไว้ครับ
สมบัติเอ้ย
กำลังลำเลียงขึ้นแล้วครับผม โอ้หกตัวว่าพอถึงสองมือนี่คุ้มคักเลยเหรอครับ เนาะ
ค่ะเป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อ่าครับโปรโมชั่นผู้ผู้ใดเบิ้งคลิปผมนี่นะครับ
ค่ะ
พิเศษเลย
ได้พิเศษเลยค่ะลดให้คันไผมาจากช่องยูทูบนี่เดี๋ยวลดนะคะ
ครับผมครับผม กำลังลำเลียงครับกำลังลำเลียง
นี่ก็ตัวสวยค่ะเพราะว่าอยู่ฟาร์มเฮาใส่หัวอาหารที่มีคุณภาพนำค่ะ
สวยครับสวย ครับ
แล้วที่นี่ผิวพรรณก็จะพอดีขึ้นแน่
พอแล้วครับเดี๋ยวผมไม่ได้
สวยงามค่ะสามารถ
ขนสวย
ได้เลย
รูปร่างดีเบิดละครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ เหมาะแก่การนำไปขยายพันธุ์นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่แหละ โอ้สุดคุ้มครับโปรนี่ หกโตครับผม มีทองติดเบรกโตทีม
เพิ่งผมเพิ่งสมมาพี่
จ้ะตัวหนึ่งค่ะท้องติด
อืม
เพิ่งทับมือนี่เลย
ไปตัวหนึ่งแม่ไง
อืมอืม
เพิ่งครับตัวนึงครับ
ค่ะแม่พ่อพันธุ์เพิ่นก็สวยค่ะ
ครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับไผเบิ่งคลิปนี่อยู่นะครับเนาะ มาเลยครับฟาร์มปลดหนี้พิกัดเดี๋ยวจังให้พี่ยืนนี่นะครับจะได้ จบไปเพิ่นปิดก่อนก็ได้ จบพิกัดนี่แหละก็
แสดงว่าไม่ได้
อ่ายืนทั้งสองคนเลยก็ได้ครับ อ่าเขาน้ำกันเลยเขาหลังหลังท้ายเนี่ยแหละครับเออ
ไม่ยังปีกันเลยนะ
มาไหมไอ้มา
ครับ
มาน้ำกัน
อ่าจงจงจงกลางไว้จังน้อยนิดนึงแหละครับผม อ่านี่ครับ โอเคครับ
ไอ้มาเงียบมา
อืม เออเอาหันไกลครับมันบางเดี๋ยวนี่แหละเนาะพี่กัด
ค่ะ
อ่ะพี่แจ้งพี่กัดอีกเนี่ยครับเดี๋ยวนึงเนี่ย
ค่ะพิกัดเฮาฟาร์มปลดหนี้นะคะ จะอยู่บ้านโคกกลางเอ่อตำบลลุ่มพุกอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรค่ะ
อ่า
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก ห้า สอง หก ห้า เก้า สอง ห้า หก
ครับผม
ราคาเกษตรกรจับต้องได้ค่ะ ถ้าเบิ่งจากช่อง YouTube นี่เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ลดให้พิเศษนะ
อ่าคมนะเกษตรท้องถิ่นบอกเลยครับ
ค่ะคมนะเกษตรท้องถิ่นค่ะ
ได้ส่วนลด อาจจะมีแถมไก่ไปต้มนู่นอะไรนี่เลยพี่เพิ่นกระใจดีครับทั้งสองโปรโมชั่นพิเศษอาจพี่น้องอาจจะได้พ่วงท้ายทุกๆท่านนะครับที่มาซื้อไก่สามไก่สามสายครับมือนี้พี่เพิ่นใจดีแถมผมไปกับน้องคิมอีกหนึ่งตัวครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ เผื่อ
แจ๋วครับผมเยี่ยมขอบคุณหลายๆครับผม ก็พี่น้องได้เห็นลู่ทางกันทำเงินนะครับพี่ก็รับเงินจริงเนาะมือนี้ซื้อขายจริงนะครับในร้านเพิ่นก็มีพวกไอ้กากถั่วเหลืองเขายังขายเนาะที่พี่น้องสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรพี่เพิ่นได้ที่ติดไว้เนาะ
ค่ะ
อ้าวครับรับเงินแล้วครับครับผมนี่แหละแพะซื้อขายกันได้จริงครับผมยืนยันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับผม นี่แหละครับพี่น้องต้องการสายพันธุ์ แพะบ่อนะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกผสมจะเลือดเลือดสูงนะครับสวยๆทุกตัวนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะไป แนะนำเรื่องโรงเรือนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นไอ้พี่น้องในความรู้เรื่องโรงเรือนเดี๋ยวน้องคิมจึงจะไปต่อนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับพิกัดนี่ก็ขอบคุณนะครับเนาะฟาร์มแพะปลดหนี้นะครับของพี่พี่มาพี่พี่ชายชื่ออย่างนะครับ
ค่ะ
ชื่ออย่างนะครับ
ชื่อเก่งครับผม
อ่าเนี่ยแฟนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่แหละครับสุดคุ้มมิลีครับมาได้เนาะพิกัดที่น้ำเลี้ยนล่ะ
ค่ะ
ยังเหลือนะครับยืนยันยังเหลือ
เหลือยังเหลือมากให้ได้เลือกได้ตลอด
มีงบสองหมื่นนี่อยู่ มีเหลือหลายหลายเติบอยู่
แมนบอ เนาะ
งบสองหมื่นนี่
ถือมาเลยครับ
แม่นครับ
เพื่อไว้สองหมื่น
ค่ะ
เนาะถือมาเงินมาจากสองหมื่น
น้ำซุปน้ำค่ะ
เดี๋ยวลงเดือนพวกผมสิไปแนะนำอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ประมาณใด นะครับ จังให้พี่น้องได้หูจังผมก็เคยแนะนำคลิปก่อนเนาะเย่เพิ่นก็บอกไปแล้วว่าลงทุนบ่กี่บาทหรอกครับ ลงเดือนเฮากับประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ก็ได้แล้วหรือไผมีขอกไก่เก่ามีสังกะสีมุงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แค่เอาไม้มาแปะมาแอมเพิ่นเพิ่นอยู่ง่ายครับบ่ยกพื้นร้อยก็ได้แต่ถ้าถ้าซื้อไปใหม่ๆเฮายังบ่เตรียมความพร้อมบ่ได้พร้อมได้แม่นบ่ครับยืนยันมาเลยนะครับเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็มีพวก อาหารเสริมอาหารอย่างในร้านเพิ่นมีนะครับเด้อพี่น้องสนใจมา ได้ส่วนลดนำบ่อาหาร
ได้ส่วนลดค่ะถ้าดูจากช่อง
ครับผม
YouTube นี่คมนะเกษตรท้องถิ่น
ครับครับผม
มีราคาพิเศษค่ะ
ครับผมเอาคลิปนี้
ไก่แถมพร้อมครับ
พวกผมจะ ขอจบคลิปหมองนี้ก่อนจะไปต่อคลิปสองบ้านของชิมกันเตรียม
ครับ
เตรียมความพร้อมในการนำแพะเข้าจะไปเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองหลายๆครับผมอ่าต่อ ต่อฟาร์มที่สองครับผมลำเลียงครับขอบคุณหลายๆครับผมฮะออกจากฟาร์มเมื่อน้องคิมเนาะ
ครับ
อ่าขนย้ายจริงนะครับอ่าที่ข้างหน้าที่น้องเห็นอยู่ออกจากบ้านกลางเนาะ กลางแล้วครับตำบล คำกระเจียวครับ อำเภอเมืองจังหวัด ยโสธรครับผม พวกผมก็จะลำเลียงเอาให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่แหละน้องแพะเอาน้องชิมเนาะ
ครับ
คุ้มค่ายเนาะครับ โปรโมชั่นนี่ครับพี่น้องยังเหลืออยู่เนาะไปอยากได้ก็สนใจก็ ทักมานะครับ ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะชิมเนาะ
ครับ
หรือพี่น้องสนใจต่อไปสิไปอยู่กับน้องชิมน้องแพะแพะ
ครับ
แพะกับคอกนี่นะครับก็จัง ถ้าน้องเพิ่นพร้อมขายหรือว่า เพิ่นจะขายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะติดเบอร์โทรน้องชิมไว้
ครับ
ใส่ท้ายเนี่ยครับพวกผมจะเดินทางกลับยโสธรนะครับบัด
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะไปแนะนำเรื่องโรงเรือนเนาะ
ครับ
ขนาดย่อขนาดน้อย ซึ่งน้องเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วครับอยู่หันมีแองโกบูเนียนเนาะเนาะ
แม่นครับ
อ่านะครับลูกผสมแองโก
ครับ
อ่าผมถ่ายคลิปไปน้องเบิ่งกะคอกประมาณนั้นนะครับแต่ว่ากลับไปตอนนี้ต้อง ออกไปไว้ ในฟาร์มแต่ว่าจักสิเป็นพิกัดใดเพราะว่า
ครับ
เขาโรงเรือนเขายังไม่ได้พร้อมเนาะครับเนาะแต่ว่าสิแนะนำเรื่องโรงเรือนไปนำครับผม
ครับครับ ครับ
อ่าเดินทางครับผมไปนำกันครับนี่ซื้อขายพี่น้องในเบิ้งครับนี่แหละครับ ซื้อจริงนะครับเด้อขายจริงออกจากฟาร์ม ที่จิตติมาขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับ
เออ ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
แม่นครับ
โอ้คุ้มเนาะคุ้มอยู่แล้วครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่
ผมครับ ได้ลูกออกมาอีกนะครับ
อ่าคุ้มซึ่งการคิดมันกับมักใจต้องมักนะครับเนาะ
แม่นครับ
ด้านการเกษตรใจมักน้องๆเนาะ
ครับ
เออใจมัก
แพ้นี่ต้องเลี้ยงเขาก็ต้องใช้เวลาแน่ครับ
เออเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องใช้เวลาแล้วก็
แม่นครับแต่ว่ามันแพ้เร็วกว่าพวก
แพ้เร็วแล้วก็
ถ้าได้แพ้แพ้หลายนะครับ
ใจมักเรียนรู้การ
ครับ
เลี้ยงแน่นะครับตรงนี้ประสบการณ์การเลี้ยงแน่เอ่อ
ครับ ศึกษาใหม่ๆนะครับใหม่ๆต้องศึกษา
เอ่อ นี่แหละครับซื้อเขาประมาณนี้น้องชิมอย่าเพิ่งซื้อเขาหลาย
แม่นครับ
ถ้าทำมือใหม่นะครับ
ถ้ามีงบ งบถ้ามีงบเงินสองหมื่นหนึ่งสิก็เหลือใส่เหลือซื้ออาหารอะไรอย่างพุ่นล่ะครับ
อ่า อ่าเหลือเหลือครับแล้วก็
ครับ
คอกคอกกับพ่อยากนะครับแต่มีคอกงัวถ้าบ่เลี้ยงแล้วหรือจะคันคอกงัวนี่ก็ได้ดิ
ครับ แม่น ได้ครับได้
ได้เนาะเดี๋ยวยังไปเบิ่ง
พื้นที่งัวหลายๆจังซี่ครับ
เออครับผมครับผม
ครับ
ได้ครับได้เพราะว่าเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้จริงนี่แหละครับ
ครับ
ก็เบิ่งดูก็ได้ซื้อขายกันน้ำจี้เพิ่นไปครับด้านหลังน้องๆมันก็ นี่แหละครับปลอดภัยอยู่หรอกครับขนง่ายเพราะว่าพวกผมมีรถแจเนาะ
ครับ
มีรถขนน้องเพิ่นก็รับจ้างทางนี้แล้วครับผม
ครับ
นี่แหละครับไปรับกันนะครับผมเรื่อยๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ ยโสฝนกับวอตตกไปนะยิมเนาะ
ครับ
ฝนบอลิงมาไหนครับนี่นี่ที่ออกออกแรงแน่แล้วครับ
ครับ
ไปน้ำกันครับผม เอานี่นะน้องคิมเนาะที่ซื้อมาแนะนำเกษตรกรเนี่ยว่ามันต้องควรเป็นสายพันธุ์หลักครับราคาประมาณนี้เนาะ
แม่นครับเป็นพันบ่อนี่นะครับเป็นราคาบ่เบาครับก็บ่แม่นแบบเลือดร้อยเลือดสูงนะครับราคามันก็ตามที่เกษตรกรเฮาครับ
อืม อืม เออเขาจังคอย
เงินเงินหน่อยมือใหม่นะครับ
เขาจังคอยมาขุนมาหยังขึ้นเอา
แม่นครับงบหน่อยๆ
ซึ่งตลาดต้องการแน่นอนนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าซึ่งก็ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังก็ดีเบิดแล้วครับดีทุกอย่างแต่ว่ากับ
แม่นครับ
น้องเพิ่นว่าสายพันธุ์นี้ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ตามนั้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อก็
ครับ
นี่แหละวงเงินประมาณนี้
ครับ
แล้วกับพิกัดแพะกันแล้วแต่พี่น้องสะดวกเนาะไปใกล้ฟาร์มใดก็ได้ราคาหม่องใดก็ไปเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะพวกผมผมผมมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วในการซื้อขายก็แชร์พาพี่น้องมาถ่ายทอดให้รับชมเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ฟาร์มใดพี่น้องเลือกได้ก็แต่ว่าให้มันได้ประมาณนี้เนาะแพะเนาะ
แม่นครับ
ประมาณต้นโตแล้วก็สายพันธุ์นี้เนาะ
ครับ
ครับจะดีครับผมจะดี นี่จะฮอดแยกไอ้ ให้พี่น้องในเบิ้งนี่เป็นแยกครับขึ้นแก้วนะครับเนาะ
ครับแม่น
เส้นที่ผมแล่นขึ้นมันจะไปกลับหลังไปมันจะไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้ออำเภอมหาชนะชัยแต่เลี้ยวซ้ายผมจะเลี้ยวไปจะไปสู้ยโสยืนยันในรับทราบว่า
ครับ
อ่าบ่เป็นการจัดฉากนะครับเด้อนี่คือการซื้อขายกันจริงเนาะทิมเนาะ
มาเส้นทางจริงครับมาซื้อจริงครับพี่ฟาร์มพี่ฟาร์ม
เอ่อนี่ขึ้นไปนี่จะไปอุบลราชธานี
ครับ
ลงมานี่จะกลับยโสธรบ้านผมเนาะครับเนาะยืนยันว่าซื้อขายกันจริงครับพี่น้องเด้อบ่ได้จัดฉากจัดใดเอาเขาจะไม่พอกันอยู่ฟาร์มมาทิมเนาะจะไปแนะนำเกษตรกรครับตามครับผม
ครับ ครับ
เอาละครับพวกผมกับว่าฮอดพิกัด <coughs> เครื่องนะครับเนาะ
ครับ
เครื่องแล้วครับผม ฟาร์มของชิมแล้วครับอยู่ทางเอาไปครับผมตามกันนะครับ ฮอดแล้วครับผม ถึงฟาร์มน้องคิมแล้ว
ลงปลาหยาบ่เนาะครับ
โอ้ปลาหยาเนาะครับเนาะเออมันยังงามครับผม
เออลงปลาหยาบ่เนาะ
ยัง
เนาะ
ยังได้เห็นน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่ได้ครับผมสนามหญ้านะครับเด้อ จาก ครับคุณเจียวเนาะ
แม่นครับ
อ่าจอดรถด้วยครับ อ่ะลงติดตามผลงานครับเงินบ่ถึงสองหมื่นนะพี่น้องนะ จุใจสวยทุกตัวครับตามครับผม เอาจาก ข้ามคุณเจียวเนาะ
ครับ
ฮอดเครื่องค่ำแล้วครับพวกผมก็จะทยอยเอาแพะลงมาผูกไว้บริเวณนี้เพิ่นพักฟื้นกินหญ้ากินหยังก่อนเนาะ จังสิไปนำแนะนำเรื่องคอกที่พี่น้องต้องเตรียมสำหรับมือใหม่ง่ายมากๆครับเนาะทิม
ครับ
ต้นทุนศูนย์บาทก็มีครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคอกต้นทุนศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ หมายความว่า เริ่มสร้างก็มีต้นทุนอยู่แต่ว่าถ้าเป็นคอกงัวของอย่างเก่าเนาะทิมเนาะ
แม่นครับ
ผู้มีเขาขันเครื่องขันอย่างมันก็สรุปว่าเป็นต้นทุนสูงขอโทษครับต้นทุนศูนย์บาทเนาะครับเนาะ
ครับ
สูตรได้หลายครับผม บอกติดขัดเนี่ยครับผม ข้อแห้งครับพี่น้องมันย่ายอะไรมือบ่ได้กินหอนน้ำเนาะ <laughs> หาถ่ายคลิปนี่แหละครับได้มาหกตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีนะครับบัว มันบ่ถึงสองหมื่นเนาะคิม
แม่นครับ
เห็นจังไหนนะครับนี่แม่ลูกครับผม ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว บ่อเลือดสูงนี่คิมเนาะ
แม่นครับ
เลือดสูงนี่ครับ
บ่บ่ถึงเราลูกผสมครับ
หืม
ลูกผสม
ลูกผสมเนาะ อืม กับบ่สูงแห้งถ้าเป็นลูกผสม ติดติดบ่อมาหลายเติบ
ครับเลี้ยงง่ายครับ
เนาะ
เอาลงกันลามกินล้น
เออกินยาเลยครับผม ราคาเท่าไหร่ของหันทิม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับเนาะ
ครับ
ได้หกโตพี่น้องเป็นจังไหนล่ะครับนี่ละมือใหม่ซ้ำพอดีมั้งผมว่า แม่นบ่ทิม
ครับ
ตัวนี้ท้องบ่นี่
เพิ่นเพิ่งเพิ่งสมครับตัวนี้
โอ้เพิ่งสมเนาะ
เพิ่งสมครับ
เออแต่ถ้าตกสัตว์อีกเขาก็ยังไปหาตัวผู้มาทำไหม
ครับ
ถ้าถ้าอยู่น้ำห้อถ้า ถ้าอยู่โดนเนาะ
แม่นครับ
ก็เกิดบ่พอน้องมันก็เชื่องขายเนี่ย
ครับ
มีผู้ซื้อมันก็จะขายครับฝูงครับหกนะครับมือ ใจแล้วก็ต้องใจมักเนาะชิมเนาะ
แม่นครับ
ขยันเนี่ยครับผม ด้านโน้นเป็นยาหิมปลูกไว้เหมือนบ่
แม่นครับ
ต้องหญ้านะครับวานเลยก็ได้ครับมึงเวลากับวานหรือบ่วานนี่ครับ เกิดหญ้าจากทำ
หน้าบ้านเนาะครับยามฝน
ธรรมชาติเนาะ
แม่น
โอ้คุ้มคุ้มครับ ตัวเมียทั้งหมดบ่
มีผู้สองครับ
ตัวน้อยนะ
ผู้แม่สี่ครับ
เออนะครับตัวผู้ตัวน้อยเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นครับ กับตัวขาวผม
โอ้ผู้ผู้สองเออ เมียซีโอ้ยุดยอดแหละมั้งเมียซีนี่
ครับ
ถือว่าหลายนะครับฟาร์มขนาดเล็กๆเนาะ
ครับ
ครับเลี้ยงมาขายไป หรือถ้าโอ้ถ้าเป็นว่าต่อยอดผู้บ่ขายเลยห่วยสองปีมันที่อ้าง
ปีเดียวนี่
ล้นบ่
ปีเดียวนี่เอา
อืม
สามสี่แม่นี่ครับพี่เราโดนเอาแม่ละสองตีไป
อ่าปีเดียว
แม่นครับ
ปีค่าจะกาต่อออกแฝดเนาะแม่ละสองคูณเอาเลยครับพี่น้องตกเท่าไหร่ล่ะ
ตีไปแม่ละสอง แม่นครับ
แม่หนึ่งแม่ว่าล่ะ
แปดเด้อครับ
เออแปดนั่นแหละครับนะ
แปดตัวสองปีกับสิบหกก็ได้ครับวันนี้
<laughs> รับรองว่ากำไรมาจากตัวนั้นเนาะ
แม่นครับ
มันก็อยู่กับช่วงจังหวะ
ครับ
ถ้าจังหวะดีเพิ่นมาซื้อ ก็ขายเนาะครับเนาะเขาก็พอพวกนี้ก็หาหมุนเวียนใหม่เรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
เพราะอ่าก็มีตลาดแพะวงการแพะเพิ่นก็
ถ้ามัน มีคนไปซื้อน้ำเขาก็ขายเพิ่นไปน้ำเขาไปหาใหม่เหียครับ
เออมันก็มีมีซื้อขายกันอยู่ตลอดเขาก็แต่ว่าก็ต้อง เบิ่งดีๆเบิ่งให้เป็นเนาะสายพันธุ์นี่เนาะคิมเนาะอยากให้นำเข้าเพราะน้ำหนักจะดี
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เวลาขึ้น ตาสั่งตัวไหนเพิ่นพวกพ่อค้าเพิ่นมาเพิ่นสั่งกิโลบ่
แม่นครับ
เนาะผู้เพิ่นมาซื้อเพิ่นสั่งกิโลเด้อครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเห็นซ้ำนี่น้ำหนักดีนะครับเด้อนี่ บ้านเฮาก็มาอาดพวก เรียกบ่ยากออกไปกระทงกฐินบ้านเฮา
แม่นครับบ่จำเป็นต้องอาหารก็ได้ว่าแต่
เออใบกฐิน เออ
พวก อาหารยาพวกหญ้าพวกหยังนี่ครับ
อืม
กิน
ให้ให้มีแน่
นี่ครับเลี้ยงง่ายเห็นบ่
อืมกิน มาฮอดก็กินเลย
หญ้าบ้านหญ้าหยังเฮาสิเอาเวลามันก็ง่ายนี่ก็ได้ครับ
โอ้ถ้าสมมุติว่าภูมิพื้นที่แบบของคิมนี่เนาะ
แม่นครับเป็นเดินแบบนี้สบายเลยครับ
ปล่อยเลยเขาก็ รั่วรอบขอบชิดแน่
ถ้ามันแม่นรอบนี้โอ้เศร้ากว่าตู่ยังหน่อยเลยครับนี่
อ่า ล้อมหามีรั่วรั่วรอบขอบชิดล้อมไปเลยเนาะปล่อยเพราะจะบ่ได้ไปบุกรุกไอ้
แม่นครับ ครับ
สวนผู้อื่นเพิ่น
แม่นครับ
แล้วก็จินตนาการแต่ว่าถ้าเฮ็ดโรงเรือนมองหันเนาะ
ครับครับ
ภาพเขาปล่อยแพะลงมามันก็จะได้เดินได้ย่างเนาะคิมเนาะ
ครับ แม่นครับ
ต่อไปให้ตามไปเบิ่งโรงเรือนเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละครับภาพบรรยากาศ <coughs> นี่ซื้อมามือนี่แหละครับนำเข้ามือนี้แล้วครับเด้อแต่ว่าคลิปผมอาจจะไปลงมือไหน ยังบ่ทันหูเนาะคลิปเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องรับชมว่าเงิน ถ้าเทียบใส่งัวงัวก็ดีครับแต่ว่า ถ้าผู้อ่าคิดเลี้ยง
คิดอยากเลี้ยงครับลองเลี้ยงพี่
คิดอยากเลี้ยง ราคามันก็
แม่นครับ
ถ้าไปซื้องัว
ถ้าเขามีงบราคาส่ำนี้
เอ่อถ้าไปซื้อ
ถ้ามีเงินสองหมื่นเขาจะไปซื้อหลายๆตัวก็ได้นี่ครับนี่เห็นบ่
เนาะมันก็ได้มาหลายซึ่งก็เพิ่มรายได้
แม่นครับ ครับ
หรือจะเลี้ยงงัวสลับเขามีงัวแล้วเขามาเลี้ยงพวกนี้มันก็ใกล้เคียงกัน
แม่นครับเติมมันไปครับ
การเลี้ยงงัวนะครับใกล้เคียงกันครับผม ซึ่งก็จะสั่งรายได้หลายทางเนาะถ้ามีงัว
ครับ
เพราะว่าถ้างัวตัวหนึ่งโอ้คู่มือนี่ครับแต่ว่า โอ้งัวหลักหลายบาทอยู่จังในตัวงามเนาะ
แม่นครับ
แสนกว่าแบบนี้ครับ ถ้าเป็นพวกอ่าลูกผสม ประมาณนี้เนาะแม่นบ่ประมาณลูกผสมนี่ครับ
ครับ
แพงอยู่ดีครับแต่ว่าก็ดีครับดีเลี้ยงสองอย่างควบคู่กันไปเลยเนาะ
ครับ
กินลักษณะคล้ายๆกันแพะจะง่ายตรงว่า
แพ้ใส่ว่ามันแพ้ไว้ครับ
แปรไว้แล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นประงบประคบประหงมปานใดเด้อครับ
สองปี แม่น แม่นครับ
อืม วานไว้เนาะเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาครับอ๋อไปเพิ่นกินมั้งนะกินง่ายจริงบ่
แม่นครับ แม่นครับนี่
อืมกินนี่บ่มาซ่าเฮาครับผม ทดลองมึงจักตัวนี่แหละครับน้องมันกินบ่ มันตื่นแล้วครับ
เป็นมาใหม่ครับ
ว่างเลยก็ได้มั้ง อ่า
นะครับกินครับ
กินนะครับเด้อตื่นทันทีครับ นี่ครับเพิ่นที่น้องชิมหมอหันเนาะครับ
ครับ กินนี่บอมซ่าครับ
เออกินนี่มัมมาซ่าครับ
แม่นครับ
แถวบ้านผมหลายนะครับ ผมแนะนำอยากหลายคลิปเลยเนาะ
แม่น
ตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดอยู่หรอกครับทุกคลิปแต่มันสิอยู่แต่ท้ายเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปจบจะเห็นอยู่ครับเนาะ
ครับ
จะเห็นในหันอยู่นี่แหละครับกินง่ายครับ ต่อไปก็ไปชิมกันไปหากระทงกระทินแนวน้ำบ้านเนาะถ้าอยู่น้ำเฮาโดนเนาะ
แม่นครับ ครับ
ถ้าอยู่บ่โดนขายไว้เฮาก็
ครับ
เพราะว่าน้องเพิ่นเลี้ยงเชิงกันพาณิชย์เนาะค้าขายไปพี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับด้านในฟาร์มนะครับเนาะเอานี่นะครับสำหรับ ท่านที่คิดอยากเลี้ยงเนาะมีคอกงัวแม่น้องคิมอยู่นะครับเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วครับเพิ่นเลี้ยงทั้งงัวเพิ่นจะขันหลอกนะครับขันแบ่งเพราะว่าเวลาได้แพะมาที่พวกผมเอาไว้นอกเพราะให้เพิ่นกินหญ้าก่อนนะครับเพราะในเขามาให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่ะตามนี่เห็นนะครับนี่เป็น เป็นเพิ่งเก่าแบบนี้เพราะเขาเฮ็ดไว้ แถวบ้านเขาน่าจะพวกจะนิยมเฮ็ดกันแหละครับภาคอีสานเนาะ เป็นเพิ่งแบบนี้ไปถ้าเลี้ยงงัวก็ขันแบ่งได้ ต้นทุนจะถูกมากเลยแหละครับแบบยิ่งถูก เลี้ยงได้เนาะชิมแบบเนาะ
ครับได้ครับ
อ่านี่เบิ้งนะครับเบิ้งน้ำกัน อืม
ถ้ามันห่างไปเขาก็ตีเสริมเขาครับนะ
อืมเนาะนี่
เพราะมันเป็นคอกงัวครับ
อืมน้องเพิ่งก็เตรียมไว้แพะ นะครับ
แม่นครับ
ไหนกันถ้าพื้นก็ จังซี่ก็ได้ครับพื้นก็บ่ถึงกับสะอาดครับบ่เป็นหยังเนาะ
ได้ครับบ่เป็นหยังครับ ครับ
ครับได้นะครับฟังนั่นจะเป็นงัวครับฟังนี่เป็นแพะขันนะครับเด้อขันขันเนาะ
ถ้ามันห่างก็ตีเสริมเขาครับ
อ่าเสริมเขาครับผม
เพราะว่ามันเป็นคอกงัวครับ
อืมตัวนี้เป็นคอกงัว
ครับ
ก็ไปน้องมันก็จะเสริมค่อยเสริมเข้าไป
ครับ
หรือซ้ำนี่บางที่ก็อยู่มั้งครับได้แล้วตัวนี้นะครับเนาะ
ครับได้ครับได้
อืมได้คือกันครับผมต้นทุนตัวนี้ก็จะไล่จังได๋ล่ะ <laughs> ก็ที่ไล่แต่ที่แรกเฮ็ดคอกงัวพุ่นล่ะเนาะ
แม่นครับมันมัน มันไม่ได้ใส่ต้นทุนนะครับมัน
คันทีละไล่ลีเนาะแม่นบ่แบบ
แม่นครับถ้าถ้าลงถ้าเขาเลี้ยงแพะนี่เขาบ่ต้องลงทุนคอกยากนะมันมีคอกเดียว
อ่าอ่ามันขอกงัวไหมเขาว่า
เขาลงทุนแต่แพะครับ
เขาแบ่งโซนหนึ่งเป็นงัว
แม่นครับ
ที่คันนั้นมีอีกล็อกหนึ่งเนาะสี่ไปรอบนี้ล็อกนะครับ
แม่นครับอันนั้นคอกว่าเขาใหญ่หลายห้อง
เออบานเขาก็คันนี่ครับได้ประมาณโอ้เกือบยี่สิบตัวอยู่เลยครับ
ได้ครับได้นี่
เออเพราะแพะมันบ่ได้ใช้พื้นที่หลายหรอกครับ
ครับ
หรือไปดีคิดมันได้เห็นก็จะน้ำเสียเก่ามาตั้งเนี่ยก็ได้ เนาะ
ครับ
อันนี้ต้นทุนต่ำนี่ต่ำมากเลยล่ะครับตัวนี้ ต่อไปน้ำไปเบิ่งโรงเรียนที่น้องมันสร้างขึ้นจะมีต้นทุนขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปตามครับผม เอานี่โซนนี่เป็นโซนที่น้องเพิ่นเฮ็ดขึ้นจะมีอ่าต้นทุนขึ้นมาเนี่ยแต่บ่ถึงกับแพงนะทิมเนาะ
ครับ
แต่เก่าเป็นคอกหมูมันบ่
แม่นครับพ่อหมูครับ
อ๋อนี่แหละครับซึ่งมีแพะจริงนะครับในหันก็มีแพะจริงอยู่
ตัวนี้แบ่ง แบ่งเป็นโซนกันไว้นะครับ
มีสายพันธุ์แองโกนะครับลูกผสมนี่นะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละรังพี่น้องเห็นน้องชิมมันก็ไปซื้อพวก ไม้เศษไม้หยังมาเนาะชิมเนาะไม้ยูคา
ครับ ครับ
เฮ็ดแล้ว ถ้ามีตัวนี้ต้นทุนจะต่ำมากดิถ้าเขาเขามุ่งสังกะสีไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ แม่น
มุ่งสังกะสีไว้แล้วแบบนี้ ก็จะมาเป็นพื้น ซึ่งชิมก็ใส่ไม้เศษตามบ้านไม้เหล้าไม้หยังเขาเนาะมั่งออก
แม่นครับครับ
นี่ละพี่น้องเกษตรกรผู้ที่คิดจะเลี้ยง มือไม่ยกขึ้นเนี่ยนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่ก็จูแพะถ้าเป็นว่าที่น้ำมาหัน นั่นก็ยังหน่อยเนี่ยนั่นถือว่าหน่อยเออคอกจูได้หลายอยู่ครับ
น้อยครับน้อยครับนี่ แม่นครับ
คอกนี่เอาอัดเขาดีได้บ่ล็อกนี่เนาะ
ครับ
ล็อกมันเป็นขันเนาะล็อกได้บ่ถึงสิบตัว
ได้อยู่ดอกครับ
ได้เด้
ครับ
ผมว่าได้อยู่เนาะ
รุ่นรุ่นน้อยเขาก็ได้อยู่ครับ
เออฟังนี่อีกสิบ
เศร้าครับได้อยู่ดอก
เออเศร้า
ถ้าปล่อยด้วยกันนี่
ถ้าปล่อยรวมแต่ว่าให้ดีถ้าแพร่หลายให้ขันคือมัน
แม่น ขันไว้นะครับแม่นครับมันก็มีตัวส้นบ่ส้นครับเขาขันออกครับ
เพราะป้องกัน เออกัน การส้นเด้อ
ครับ
เนาะแนะนำว่าให้ขันถ้าเพิ่นเพิ่นขันเพราะแพะเพิ่นมันบ่หลายตัวอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ตอนแนะนำว่าเลี้ยงได้แน่นอน
ครับ
ต้นทุนบ้านเท่าไหร่น้อง
นี่บ่ครับ
อืม
ต้นทุนผม มันซื้อแต่ไม้
อ่า
ตั้งไม้เจ้าของอย่างเงี้ยมันอยู่ประมาณบ่ถึงห้าพันเนี่ยครับ
เนาะ
แม่นครับเพราะว่ามีไม้เจ้าของอยู่สวนนี่นะครับ
อืม ประมาณ สามพันนี่ถึงบ่
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะไม่เศษไม่ยุค่าได้พี่น้อง
ครับ ตอนเขาตะปูได้หยังก็ตีไว้แล้วกับห้าพันโดดไหม
เนาะ
แม่นครับ
อ่านี่แหละครับ
ครับ
พิกัดนี่ก็มีแพะจริงนะครับนะนี่
ครับ
ซึ่งนี่เป็นสายพันธุ์แองโกลูกผสม
ครับ
ครับผม ด้านนอกจะเป็น ที่ผมพวกผมเปิดหัวชิปไทยมาจากข้าวมันเจียว
แม่นครับ
นั่นเป็นสายพันธุ์บ่ออันบ่
บ่อครับบ่อลูกผสม
อันนี้ละอ่าจะปิดท้ายคลิปน้องแนะนำได้ว่าสายพันธุ์บ่อมันดียังไงเอานำเขา
ดีนี่มันก็ ถ้าเขาเลี้ยงมันก็ได้น้ำหนักไว้ครับพวกนี้เป็นแพะเนื้อครับสายพันธุ์เนื้อ
เนาะ อ๋อ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
แม่นครับ
ก็ดีทุกสายพันธุ์แหละครับแต่ว่า
แม่นดีครับเบิดครับแต่ว่า
ไอ สายพันธุ์นี้มันจะ
ถ้าเขาสั่งกิโลนี่ส่วนมากเป็นพันธุ์บ่อครับ
มันบ่อจะดีเนาะครับ
น้ำหนักมันจะได้ดีกว่ากัน
อ่าน้องน้ำไม่เห็นแจ็คกลางๆกันหน่อยนะครับมันจะได้แจ้ง สายพันธุ์บ่อจะดีเนาะครับเนาะ
ครับ
เถิบด้านนิดนึงก็ได้เออมันแจ้งคือไฟผดเนาะครับเนาะต้นทุนสองแบบน้ำอ้อต้นทุนคอกให้เบิ่งสองแบบ
แม่นครับ
ตัวนั่นก็ได้นะครับเป็นคอกงัวก็ได้เลี้ยงได้ครับผม
ครับ ครับ
ถึงคลิปคลิปน้องนักเรียนก็เห็นอยู่
ครับ
แล้วก็คันเป็นต้นทุนนั่นแทบจะไล่บ่ออกเลยแหละต้นเนาะ
ครับ
พอแชร์เอาไปไผ่มาแปะบ่
ครับ
บ่อยเพิ่นรอดออกได้หรอไป
แม่นครับ
อ่าเนาะ
ครับว่าบ่เห็นหลอดข้อไก่หรอครับ
เออแล้วก็ทำความสะอาด
ครับ
ออกแน่จักหน่อย
ครับ
แล้วก็นำอ่า กินในเบิดละกินคล้ายๆงัวนะครับเพราะว่าสิเป็นหญ้าเป็นหยังก็ได้เบิดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
นี่แหละครับอ่ามื้อนี้ก็นำสาหร่ายดีมาฝากคือการสีน้ำสายพันธุ์เข้า
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ให้นำสายพันธุ์นั่นแล้วก็
ครับ
สองวงเงินที่เกษตรกรมือใหม่บ่ได้สูงเลยนะครับ
ครับ
อยู่ประมาณนี้นะครับนะ
ครับ
ได้หรือสิหน่อยก็นี่ก็ได้
ได้ครับได้
ตัวแม่ยักสามนี่ก็ได้
ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากอยากมีตัวแม่หลายมันก็จะได้เปรียบว่ามันมันขยายพันธุ์ได้เร็ว
ครับ
เอาน้องชิมติดเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องเขาเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
อ่า
สี่เก้าห้า
อ่า
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดครับ
ครับผมเนาะตามเบอร์นี้มีหยังขอสงสัยหยังหรืออยากได้
อยากได้แพทย์ทุ่งมาเดี๋ยวครับ
เนาะเบอร์นี้ได้วะได้เนาะเฮากับพอเขาเลี้ยงเชิงพาณิชย์เขาขายอยู่แล้วเนาะ
ได้ครับได้ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งแองโกนะบ่ในนี่เนาะ
แม่นครับ
ทักเฟซทักหยังเพิ่นตามเบอร์โทรเข้ามาได้
ครับ
เอาคลิปนี้ขอบคุณน้องชิมหลายๆครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ครับ